บัดนี้เป็นครั้งที่18ตรงกับวันที่27พฤษจิกายนพุทธศักราช2 5 6พร 2, mm hmm. ข้าพเจ้านางสาวสาวรังวิสุทธิศักดิ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสามาบูชาและเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สมเร็จรุงหลวงปู่บุญเดียวกุศลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ มุภาพคุณพระรัตนตรยัยกูบาจารย์เทศเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลสุอัตราค่าสันตุเทวตาสัสธรรมังวิราชาสรรัสสาสุนันตุสาวกมู่ผทางสังเขก,กาเมจรูเปยฟรีสีขาวรัตะเตสันตารีเขวิมาเนทีเปยรัตเถยสคาเมจารุวะนักหานิเหกหะวัตถุมิติเขตเตภูมาจยันตุเทวาชาลัตระวิสเมยะผาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรัตวจันังสาธุโมมิสุนันตุธรรมสมนาก,การโรยามัันตาธรรมสมนาก,การโรยามัันตาธรรมสมนาก,การโรยามัันตา บทสวดน้ำมการสิทธิคาถานโมตัสัพพะคัปโตระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพพะคัปวะโตระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพพะคัปวะโตระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจคิริยาคาถานติเมสนังอัญญัภูโทเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโมโสติเมโหตุสัพพทานติเมสนังอัญญภูโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสนังอัญญสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถคาถายัพพะป,ปานินางปูเรตวาบารมีสภ,าภาปาโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายสพัพพะปานินางปูเรตวาบารมีสภ,าภาปาโตสัมโพธิพ Rivers มุตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายสพัพพะปานินางปูเรตวาบารมีสภาปาโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพสุปพพ<ม>ัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวามีสิตังเอกังสมัยยังพักวาสเกสุวิหารติกปิแล้ววัตถุสมิงมหาเนมหาตาพิกูตสังเคนะสธิิงปัญจมาเทหิพิกูตสเดหิสัพเพเฮวะอรหันเตหิทัศหิสโลกตาตุหิเทวตาเยเนิสเดิปิแล้ววิมาปัญญากัยยะพิภูตสังกัญจะอัตโกจตุนังสุตาวาสกายิกังนาง อิกานางเทวนางเอตตาทโหศียังโผลพัคกวาสเกสีวิหารติกปิแล้ววัตถุสันิมหาวันีมหาตาพิกูรสังเคณัสธิงปัญจมาเตหิพิกูรสเตหิสเปเฮวะอรหันเตหิทัสสหีฉโลกะทาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหติพัคกวันตังพัสนายาพิกูรสังปัญจะยันนุน้ำยัมปียนะพัคกวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังพิมิตวาพักขาโตสันติเกปเจกะข้าคเถาถาพาเสยามติอัตโผตาเทวตาเสยยาทาปีนามะพระละมาปุริโสสามัญทิตังวาพาหังภาสาเลยะนะภาวาท เทเวสุอัตตริยะิตาพระกโตปุรโตปรุหังสุอัโคตาเทวตาภะคะวันตาพิวาเทตวะเอกามันตาหังสุเอกามันตาจิตตาโขเอกาเทวตาพระกโตสันเกยมังคถังภพาสีมหาสัมมโยกวานันสมิงเทวกายาสนาคตาอัคคตัมหาอิมังขามาสัมมายังปฏิไดเทวะอัปปะาสชสังคัมติอัตโคอปะลาเทวตาพระกโตสันเกย์มังคังกพาสีตัตตะรพิโคโวสมาตาหังสุจิตตาอัตโนมุชกาิ อัตโขอ,อัปปราเทวตาพระโกโตสันติเกยังคาถางอภา,าสิเฉตวาวขีลงังเฉตวาวะปรีคังอินทขีลังโอจะม้าเมชาเตจะรันติสุทธาวิมลราจะภูมิตาสุขันตาสุสุนาคติอัตโขอ,อัปปราเทวตา พระพุทธโตสันติเกอิมังสังอภาสิเยเกติพุทธังสันังคตาเสนเตฆานิสันติอภิยะปูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปฏิภูเรสันติติอัตโขพะกวาพิภูมันเตสิเยเกวีนะพิภเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสนายาภิปูสังกัญจะเยปิเตภิภเวเหสูงอัติดาปันทนังหันโตสัมมาสพวุทธาเตสัมปิพระกมันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสูงเสยยะตาปิไมหังเอตตาละหิเยปิเตภิภเวปุทิสติอนานัังหโตสมมาสพุทธาเต พระคนตานางเอตาปนามายวัเทวตาสันปติตาพระมิสันติเสยญาตปีมาห่างเอราหิเอตาหิอาจิขิตสมีพิกเวเทวกายานางนามามิกิตาสามพิกเวเทวกายานางนามามิเทศิสมีพิกเวเทวกายานางนามามิตังชุนาถาสาธุตกามนัสิกโรขะถาพาศิษสามเอวามผลิตโหภิกขพระกวโตจัทรเตทโจ สีโลการมนุปัสศาสนาทั้งปุมาแต่สัศิตาเย,ยสิตาคลีริขพลังถึกเถาวัลย์เสิตาอุทูสีหาวัสสลีนาหลวหังสาที่สามพุโนโอทาตามาณสาสิทาวิปสัสสนามานาวิลาพิญโยปัญจ,จสตเตยตวาวะเนกปิละวัทเวเตตเตอตวมันเตยิสัทธาสาวกเกศสสนิรเตเทวกายาพิกัรตาเตวิชานาถาพิกาโว เตจะอาตัปะปัพพะตุิงสุตมาพุทธศา,าสนางเตสตัมปัตุนักขุยา,นา,น,น,านางอนุสานันทสันดังอภิเกษตมัมาตะคงที่สหัสสังอถาถัสสัตรินสัตตังเอกเกศสันนานุสานันทมัทสงอภเิเกนันตามาตะคงที่สาสภาบุตราหุงตังจากสภาอภินยาญาว,วาวะคิตวานะจักปูมาตะตตอมันตยิสถาสาพกเกศสนันเนรเตเท,ทวกายยาปิกันตาเตวิชานาถพิฆาโเวเยวหังคิตยิสัมิกิลาอิอนุผุกโสสตัตตาสสาวยาาัายาภูมากะปิละวัฒวาอิิมันโตสุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาพิกามุงจุกังงงสติน ชาบสาสาเฮมตวยไตายัยานะตะว,วันนโนที่มันโตชืต่มันตนะมันโตยาส,สิโน โมธมนาพิกามุงพี่ผณังสศิงว่นางสาตาิลาติศาสายะานัตวันิโนยที่มันโตสุติมันตวันนันโตยสัสิโนโมธมนาิกามุงพิุณังสศิงวนางอิเตเตโสลาสาสาสายะนานัตวันิโนยที่มันโตสุติมันตวันนัันโตยสัสิโนโมธนาิกามุงพิุ่ณังสศิงว่านางเวสามิตาปัญจสตายะานัตวันิโนยที่มันโตสุติมันโตวันนับมันโตยสัสิโนโมธมนาพิกามุงพิุ่ณังสศริงวนางกุมพิโรราชคะอโกเบบุลสันติ ภูมิโรราชาคัยโกศลพคะสังมิติมวานางปุริมันจัติสังราชาตะตะลโสภาษาสติกันทับพนังอภิปติมหาราชายสัสสิโสอุตตปีดาศภาโวอินทานามามหาบพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยสัสสิโนโมทัมนาพิกรมุงนางสังมิติมวานางท่ากินันจัติสังราชาวิจุนโผลต์ตะภาสติปุมันนางอภิปติมหาราชายสัสสิโสอุตตปีดาศภาโวอินทานามามหาบพลา อิทธ <t> ิมันโตสุติมันโตนัมันโตยัสสสิโนโมธรมนาพิกามุงนางเซนติมว่นางปัจฉิมันจ่าที่สังราชาวิรุกขโภปัสสาสตินาคพะนังอทิวติมหาราชายัสสสิโสอุตตปีตัสสะ่างองโวินทนามามหาพลายที่มันโตสุติมันโตนันงมันโตยัสสสิโนโมธรมนาพิกามุงนางเซนติมว่นาง อุตรานันจ่าที่สังราชากูเวโรตับภาษาสติยักษขานังอธิปติมหาราชายักษสศสิโสอุตตปิดสศาพราะหาัววงข้านามนมหาปัายธิมันโตชุติมันโตว,วันนมันโตยักษสศโนโงทัมนาพิกมุนังเซนติงว่านางปุริมาที่สงังทาตละโทถทัศนลีลาวิรุนโกปชินลาวิรุประโ,โคกูเวโรอุตรานังที่สังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาเจตุโรทิสาทัพมาาถังสุวรรณีกับปิรามาเทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันทิกาศรหามายากันจะ นาโรปะมัญโยจากเทวะสิโตจะมาตริจิตตเสโนจากคณะโพนาโรราชาเสนโสโา อาคูปัญจสิโคเจวะทิมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเยเสราชาโนคันธภาสาราชุกิองคธมนาพิกามุงพิกุนังสนิทิงวนังอาทัูนาภาษานาคาเบสาลาสาตาชกากัมพลัสตราอาคูปยาคาสายติพิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายาสัสิโนเอราวนูหานาโคโสภะคาสสนิติงวนังเยนะคะราเชสาสารันติทิพาชิชาปคิวิสุธาจัโคเวหายาสาเตวะนามะชกปตาจิตราสปนาอิติเตสานามังอภิยันตานาคาลาชานามาสิ ปนญโตเขมามักาสิผู้โทสันหาหิวาจะหิวปาหาจันตานาคาสุปนาสนาเมฆังสุผุ้ทังชิตามิชิลหัตเธนะสมุทังสุราสตาปัตตรวาวศวัสเตอิติมโตัสัศชิโนกาละกัญชามหาพิสมาสุราทานิเวกษาเวปาจิติติจิตจิจารหาราโทนโมจีสหสตันจาปริผู่จานังสเทเวโรจนะมังกาสนายุตวาปพระลิเสนางราหูภูต้มุปาขมุงสามเณรทานิพัตฒนเตผิผู่จางสมุทิโนนาง อาโปจเทวาปัตวีจเทยโวย,ยวายโยจธาขะมุจธา,าตะธาขะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจียาสัสสาสหะเมตตาการุณากายะอาคูเทวายาสัสสิโนโท,ทัสเสเตท่าตากายาสเพลน,น,นะนะตวรนิโนอิทิมันโตชุติมันโต,นา,น,ตนาวนามโตยัสสินโนมทวนาพิฆมุงพิขุนังสันตินุนังเวนทูจเทวาสาลีจัสมาจัทุเวจอสมาจัทุเวยะมาจันทพสุวันิสาเทวาจันทามคูมรักิตาสุริยสิวันิสาเทวาสุริยามคูรักิตานะขะตานิปุรักปิตวาอาคูมัณฑวราหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกภะคะาคุรินทัตโทท้าเสตเตะตากายาสเพนะนะแต่วัานี่หนูที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยัสสิโนโนมุัมนาพิกามุทิขุนังเสนติมวุนังอาตากูสาวูเทวาสลาบคีสิขาริวะอริทกาจารโลชาจารุมาปุภาณิพาสิโนวัลุนาสาธมาอัจตุตาจารเนชกาสุเลยยรลุจิลาอาภูอาภูวาสาวเนศสิโนท้าเสตเตศตากายาสเพนะนะแต่วัานี่หนอีที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยัสสิโนโนมุัมนาพิกามุทิขุนังเสนติมวุนัง สมานามหาสมานามุสาวิมุสุตมาคิตาปัตตุจิกาอาคูอาคูมโนปัตตุจิกจา,กาอาทธาคูฮัโยเทวาเยจารุหิตวาสิโน OR ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสาสัสสิโนท้าเสเตสตากายาสเพนนนันตะวันนิโนุที่มันโตชุติมันโตนัมันโตยสาสัสสิโน OR โมธมนาพิกามุนที่นางเซนติมว่นังสุสงนานสกากรุลมหา,าอุณาอาคูเวคานาสาตาโอทาตะไคหาประมกขาอาคูเทวาวิจักคนาสธามัตหารักชามิสกาเยสัสสิโนธันนิยังอังคารปชุนโนโยทิสาพิวัสติ ท่าเตท่าสดากายาสเพลนานะตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกรมุงพิภูนังสัมมิติงวะนังเขนิยาตุสตายามากัตกาเจยะสสิโนสัมพิทการานะเสถาจุตินามาจะอาสวานิมานะนตติโนอาคูอาตัภูปารณิมิตาท่าเตท่าสดากายาสเพลนานะตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกรมุงพิภูนังสัมมิติงวะนัง ชาเชตเทวานิกายาสเพนนะนาเตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันสูงเยสันเยสัทิสาสหะปะบุตชาติมักขีลาองคตินะมนาสวังตะเขิมุคติตรังนางคังจันังวะอสิตาจิตตังสุปรามัครมโตจับปุตัยที่มัโตสหะสันนังกุราโูติโสจัตโสปะตตาสันติงว่นางสัสพามัโรกรนามาพมาพิติติอุปปัญโยชุติมันโตพิสตากายโยรสัสจิโสทัสิทธาอิสลาอโกกเจกวาสวัตติโนเตสังสามัชโตอาคาหาริโตปาลิวาริโตเตจัตสเพยพิกันเตสิงเทเจเวสัมะเุปราิกามิปัสสสสะะกัััันนหมิยง เอถาคันหัถาพันทถาราเคธาปันธามัทโวสมันตาปริวาเรธามาวุลจิธาโกจินังปรินาตละมาหัตจารังกตวันเพระวังเจถาภูสกุเมนโกธนายันโตสวิสุโกตถาโสปัจจาลติสาวุโทอาเศคารเสเศตัจจสัพพังอภิญญายวะวะคิตวานะจักภูมาตโตมันติยิสทาสาวกเกสเจเนยเตงพระราชน้าพิกันตาเตวิชาณธาถพิโกโวเตจะอาตตาปังคดุงสุตตะวัพุทธสาสาตนา อิตลาเคหิปกามงเนสังลมังปิ่นชยุงสัพวิสังฆามาพยาติตายัสสจิโนโมทันติสาภูเตหิสามกากเตชเนสุตาติบวสุจุลราชยะปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนจายะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปรัมเมสุสิทธิพระมาจาอินทาจัจโลกาคัมพีรักกกาสัมิทาภูตุงคังกาจะกรพรมะจะสมพรมะชัยยะประสิทธิพระวันตุเม กวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอยู่ท่ที่อุจตีนาที่นาทีนัยยะชัยยะละคนละตนละนิสายนิรัยสายเสนะเมตเมรุราชพลละนองละชีชัยยะชัยยะคำพีระสงพีนาเคนทักนาคีปีศาจกูตการีชัยยะชัยยะทูนิมิตตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขะชาชัยยะชัยยะวรุณมุขะสาราชัยยะชัยยบจำปาที่นาคากุลละคันทกะ ชัยยะชัยยะพัชชนนตตุรงสุรากะรุกะระพุชงสีหะพยาคาทีปาชัยยะชัยะวรุณะมุขยาตาทิตะชิตะเสนารีปุนะสุทธินรดีชัยยะ <stimulus> ชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะทรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราตัญญาภวัคเกชัยยะชัยยะวดุณะนายยเขชัยยะชัยยะราคเสสุรากุชเตชา ชัยยะชัยยะพระเมนทัพนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัตตวินสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกัพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรฮรุรห์ริเทวาชัยยะชัยยะประมาสุรโกชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรุปภโคจันทิมารวิจอินโธจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจัอขิวาโยจะกปาปุนโขกุมาโรทัตตะรัตโกอัฏฐาสระสะมหาเทวา สิทิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะรามหัุติเตชยะธโมจะสังโคจะทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตชนะชัยยะสติพุทุเตเอเตนะพุทธเตชนะสพุทุเตชัยยังังขลังชัยโยปีพุทธศาสตรีมตอยังมรสาจะจากปาปีมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยะตถาพรหมคณาเหสิโน จายโยปีพุทธศาสสิริมตัวยังมารสาจักปาปีมตัวปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชายะตถาอินทคนามเฮสิโนชายโยปีพุทธศาสสิริมตัวยังมารสาจักปาปีมตัวปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชายะตถาเทวคนาปะเฮสิโนชายโยปีพุทธศาสสิริมตัวยังมารสาจักปาปีมตัวปชาระโหปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายะตถาสุปสุปันนะ ขานาเมห์สิโนชายโยปิพุทธศาสสิริมตัวายมามมรสาจักปาปีมตัวปราชยโยอุโโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชายยะตถานาคขณาเมห์สิโนชายโยปิพุทธศาสสิริมตัวยามมรสาจักปาปีมตัวปราชโยอุโโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชายยะตถาสัพพมมา,ขามขณาเมห์สิโน เชยันโตโพธิยามูเรสัพยานังนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิเชโยโหวิเชยะสุชยมังก็เลยอัปดาชิตะปัลลังเกสีเสษปะตะวิโพกเรอภิเศเกศปะพุตนาอัปปะโตมังตติสุนักขตังสุมังขลังสุปะขตังสุติตังสุปโนสุโมโตจัดจียจังพระมิจาริสุปทักษีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักษีนังปทักษีนังมโนกรรมังปทิพเตปทักษีนาปทักษีนานิกตะวานะละพันตะเถปทักษีเนเออัฏฐะ ลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเสนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงคานีอธิคตาทีฆาวยุาสตา,าโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาละขันตุสัพาสาพัสาตานางละขันตุชินาสาสนางยากาจิปัตะถาณะพัถนาเตสังสัพ,พ,พเพปุเรนตุมะรโรละลัทาพุตะกาเลปบกสันตุวัสสังวาสสาว,สสาวสราห,หกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุสัพ จะสพัพพะทากายาสุขังจิตตาสุขังอาราหันตุยถารรหังโอสถธรรมนิยามาสิตังเอวเมสิตังเอกังสมัยยังพระควาสาวัตจยังวิหรารติเช,ช,ชตะวะเนอนากัปปินทิกัสสะอารามีตจาจรโขพระควาพิขุมันเตสีิพิเกาโรติ พรทันเตติเตยพีกูร da, ์พระพโตปจัตสวงศพระกวาเอตัตะทวจะอุปทาวาพิคเวตถาคตานางอุปอนุปทาวาตถาคตานางสิตาวะสาธาตุธรรมะติตตาธัรมานิยามตาสัเพสังคารานิจติตังตถาคตัวพิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิตติเตเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัพพาสังคารานิจติอุปทาวาพิคเวตถาคตานางอนุปปทาวาตถาคตานางติตา วะสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยมตาสเพสสังขาราทุขาติตังตถาคตวะพิสังกุชเติยพิสเมตเตียิสังกุชิตวาพิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรโรติสเพสสังขาราทุขาติอุปทาวาพิโกเวตถานคตานาอุปาทาวาตถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยมตาสเพธรรมะ ธรมานตตาติตังตถาคตวะพิสัมพุสติอภิสเมติอภิสัมพุสิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสเพธมานตตาติอิทัมโมจจะปัวาอัตตมนาเตพิขุพระธโตปัสาสีตังอภิณทุติบทโศพเทกรัตตคาถาอติตังนานวาคัมยะนาปฏิังเขนนาคตัง ุคคลไม่ควรตาคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพูวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธตตีตามยินนันตังอปตัญจะาอนาคาตตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันตโยตามังตถาตถาวิปัสสติอสังขิลังอสังคุปังตังวิธามานินพพุวะเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอนแคลนของ,ของอควรพระครูในก,การเช่นนั้นไว้อาเสวะกิจจมาตักังโกสัญญาวัตถุนันสุเวความเพียรกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นักอิโนสังขารันเตนะมหาเสนนะมจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต มาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงกัโหระตมะทันทิตังตังเวปเตกอระตโตติสันโตจิกเตมุนีตีพักมุนีผู้สงบย่อมการเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขั้างกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมโสดธรรมะสังฆะธรรมะสังเวคะปัจเจเวคะนะ สเพสังขาราวิจารสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสภเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นและเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสภเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ย อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมญยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏจคนที่จะสังเวชอายางกายโยอ,อัจฉริามร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปัจจักวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสษสติจับนอนท้าปฏิบินซึ่งแผ่นดิน กลิงกาลังอีวะประดุดยังว่าท่านม้าและท่อนคืนนีรัถังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวตัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่ไมเที่ยงหนออุปทะอุปปาทวะยะธรรมมิโน,โนมีความเกิดึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันติขันเกิดที่แล้วย่อมดับไปเตสาอุปสมโมสุขโขค,ความเข้าไปสงบสุขความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสพเพสตาระมันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มรินสุ มริสเรที่ตายแล้วลรากำลังจะตายตะเทวะหังมฤิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะทีเมเอ็ถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลยอุศวเมตตายังกินจิยังกินจิอุสลังกามังสพเพหิปะเตหิกตังอุญยนโนอนูทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวะอสศมิงฐานีอธิกตาตีคายุกาสตางหงตุสุภิตาหุตุทุขาปุมินจันตุมาตาปิตาสุภิตาหงตุทุขาปุริมจันตุสพเพยาติกา สุขิตาหงตุทุกขาปมุนจตุสเพย์อายาติกาสุขิตาหงตุทุกขาปมุนจตุสเพย์ปิสาสเพย์ยะขาสเพเวตาสุขิตาหงตุทุกขาปมุนจตุสเพอริยุปัสชายะสุขิตาหงตุทุกขาปมุนจตุสเพนักขัตตาสุขิตาหงตุทุกขาปมุนจตุสเพย์เทวาสุขิตาหงตุทุกขาปมุนจตุสเพสามิสามัตตินางสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นโมโพธิสัตว์กันติมาญาติภคกวานโมโพธิสัตว์กันติมาญาติภคกวานโมโพธิสัตว์กันติมาญาติภคกวา โสตปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาริวาวิหาราวาสินีตุเปกฆเลปุทธิฆเล,เลตหิงตหิงตาธรรมทานในน้ำผู้วันตุปูชิตาโสติกรโจรทหา,ว,าวิหารังทะเลเทลาจักรมชาจ,จัากนวการจักรพิโสารามิกาธนาปฏิอุปัสกาขามาจัเทสานิข้ามาจาาัาจาอิสารสปปาสปนะภูตาสุปูตาพ้อวันตุเตสลาพุชายปิจนันตสังภวาสังเสรชาตาตัวโวปปาติกาลิญญาณิกังธรมรมะวัาปฏิจเตสเพปิทุกัสะกรโตุสังขยัง ทตุจิรังสตังธโมธัมมะธาราจักรุคณาสังโฆโหตุสมงฆโควะอัายาจิตายาจามเฮระกตุสัตถโมสัพพิปิธัมมะจริโนสุลติงสังปาปุญญามาธเมริยาปเวทิเตปสันนาโพตุสัพพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารามคุเวสันโตกาเรติโวปวัสสตุอุทิภาวิยะสัตตะนังสามิทังเมตุเมธนีมาตาปิตาจ่าตระช้งนิจจังราคันติอุตตกาเอวังธรรมเนาราชโนปชังราคันตุสัพพทา โสดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปจานทุกขัปตาจนิทุกขาปยะปจานิสุยาโสกัปตาจนิโสกหตุสพเพปานิโนเอตังวตาจะมิสัมปังปิยสัมปทังสพเพเทวันมูทานตุสัมภสัมปติสิทิยาท่านังกัันตุสัทยาสีงำละขันตุสัพพทาภาวนาพีรตาหตุสัจฉเทวตาคตาโสดสุบังคลคาถาหตุสพังสุบังฆะัะขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุธานุภาเวนะโสตถือหัวตุนิรันตะลังหัตุสภังชุบังฆะลั ขันตุส kind of mm ัพพเทวตาสัพพะสังฆานิพพานเวนัสเสรษฐีวันตุนิรันตระลังสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธามิสัพปโส สัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชน่าระคังพันธามิสักปรสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชน่าระคังพันธามิสักปรสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชน่าระคังพันธามิสักปรสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชน่าระคังพันธามิสักปรสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชน่าระคังพันธามิสักปรส ด้วยอำนาจแห่งมูลุศลน่าพระเจ้าได้วยเสือสาธยาใยลพุทธมนี้ข้าพระเจ้าของน้องกล้าอุทิศวายเป็นพระราชากคุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค่าลายัย ขอที่ทรงแห่งบุญผู้ทนี้จงเป็นสัพพะสิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสามาอาชีพบัรชอบรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะไในที่พ่าข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามาที่จิตั้งมั่นในธรรมพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสามาถถัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีความงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญผู้ทงนี้โปรดประสิทธิ์ ศาสาร์พรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลพระปิาตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายทายและฝ่ายลารวมถึงวัตถุงมงคลทั้งคู่ที่สามสี่พมงเดชได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุพุทธานุาิาาเทวานิภาพและลิทันุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิลิมงคลแก่ผู้อครอบครองและบูชาทุกประการเทิน